สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หลังกระบะลุงพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะติดรถลุงพันธุ์ไปเก็บไม้นะคะ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ลุ้นกันว่าจะตกรถไหม นี่เราก็จะไปกับลุงพันธุ์นะคะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปอัปเดตหลังคานะคะ เขามุงเสร็จหรือยัง ตกนี่ก็มีแต่เสียงหัวเราะเลยทุกคน
กล้านะ เป็นระเบียบ เราดูครับ ช่างไงอยู่ข้างนี้ครับ เอาจักรยานไปนี่
เก็บไว้แล้ว
เอาไว้น้ำบ่ จักรยานไปเนาะ จอดบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เอาจักรยานไปยัง เอารถผู้กองว่างบ่ รถผู้กองว่างแล้วนี่
แล้วก็อัปเดตหลังคาไปด้วยนะคะทุกคน
ไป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 
เฮ้ย
มนต์โอมโฮมซับทุกตัวนะครับ ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม ครีมท่อนพัดเปตากูเคนสีชูคอฟฟี่ สีชูคอฟฟี่เชื่อมปู่ปาริจิตครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปด้วย 092 094 7526 098 565 5216 063 242 5644 092 392 4458 ครับ ผ่านยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ ส่วนนายช่างใหญ่มันก็กำลังลุยงานเร่งงานอยู่ ทีแรกเมื่อเช้านี่ว่าโอ้ยฝนตกแล้วเมื่อเช้านี้
อืม
สายๆมาแดดแจ้งละไข้แน่ ถือว่า
พอดีห่มพอดีห่ม
ครับ
ตอนนี้
พอดีในการเลยบ่ฮ้อนปานใด ในระหว่างนี้ก็อากาศจะร้อนเนี่ยเนาะ
อืม
มันเป็นฤดูแล้ง ลูกหลานก็ปิดเทอมแล้ว เมื่อวานก็วันศุกร์เนาะ ก็มีการสอบมีการหยัง เสร็จสับ ผู้ปิดเทอมกับปิดผู้ไปหาเรียนต่อม.4 ก็ไปแล้วบัดนี้ เข้ามหาวิทยาลัยก็มี ก็สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมซับมาโดยตลอดนะครับ นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงอำนวยพรพี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มี
เออถ้ายังไม่กินก็จะได้ไปซื้อส้มตำมากินไป
อืม
มี
อืม อ๋อให้ ของ FC นะ
เฮ็ดจะได้ ไปไกลๆ
ไม่มีเพื่อนเล่น
อ่ะบอก ลุงช่างนี่ลูก
มีนบอกว่าไม่มีเพื่อนเล่นนะลุงช่าง
อืม
ลุงพลบอกเลยลูก
เย็นก็เย็นโพด เย็นจน
เขาอยู่
ผู้ยืงทางกันเย็น
ไม่ได้พูดพ่อดี ไม่ได้พูดพ่อดีเนาะ
นี่
เห็นฮ้อน
มันจะได้นะสังกะสี
เห็นฮ้อนกับฮ้อนอยู่เดียวกันระว่างโมย
เอาเพื่อนเราจะไปไหนนี่ใส่กับเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยนี่สิไปไสนี่เพื่อน
ไม่ เราลืมโทรศัพท์เพื่อน
โอ้มุ่งหน้าขึ้นเหนือแล้วพ่อ
แมน ไม่ถ้าร้อนกับร้อนอยู่ด้วยกันจะได้วางมวย เย็นกับร้อนอะไรอยู่ด้วยกันมันพอดี
เอาถ้าวางมวยก็อยู่นะ
มีแม่นบ่แหงวางมวย
เราวางไว้
เอาแล้ว
เออมันก็โอเค
หยอกกันแล้วหยอกกันแล้วทุกคน
เวลาเขาหนึ่งเข้าเขาก็วางมวยไว้เห็นบ่
ลุงพันธุ์
ครับ
เจ้ามาอยู่ช่างใหญ่มีเพื่อนแล้ว
โอ้ตาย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 
นั่นไงลุงวางไง
พูดหน้าพูดหน้าพูดหน้า
ลุงวาง
อยู่กับผู้กองวางไม่ต้องห่วงเออ
เจ้า มีเพื่อนแล้วนะ ขนาดลูกชายก็ยังนี่เลย ไม่ออกมาเลย
รถเชื่อมรถเชื่อม
ยอมแล้ว
มินขับรถมินขับรถ
ยอมช่างใหญ่ อ้าวอ้าว
เอาเลยมินเลย
อ้าว
จับพวงมาลัยนะจับพวงมาลัยนะ
อ้าว อ้าว
บรรยากาศวันนี้นะคะทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกเลย ลมเย็นสบายบรรยากาศน่านอนนะคะทุกคน ต้นไม้ก็เดี๋ยวเรามารดนะคะ ลมพัดอ่อนๆเย็นๆนะคะ นี่ก็คือร้านกาแฟของเรา ถ้ามีโต๊ะนั่งข้างนอกก็ น่าจะโอเคนะทุกคน ปลาหางนกยูงออกลูกแล้ว เที่ยวไปตักปลาทองวันงานนะคะ มาไว้ หนึ่งตัว แต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ติดถนน สำหรับใครนะคะที่จะแวะเข้ามาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ได้เลยนะคะ เป็น องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ดอกไม้ก็ กำลังสวยเลยทุกคน แต่มันก็จะ เป็นเงี้ยงออกมานิดนึง มันถ่ายในป่าเลยทุกคน นั่งถ่ายมุมนี้มุมข้างล่าง อย่างสวยงามเลยนะคะนี่ ก็จะเป็นทางเข้า